บุ
ฮะ
บุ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 ย่างเน่าจ้า
อิหยังเกาะ
บุย่างเน่าจ้า
อิหยังเกาะ
บุย่างเน่าจ้า
หมึกย่างอะเน่าจ้ากูบ่กินแม่งดอกว่าสัตว์หมึกย่างอะเน่าจ้าบ้านะ
หมูย่างสดๆจ้า
หมึกย่างสดๆตัวเน่าๆแม่งไหนแม่หยังเนาะบาทนี่
มาเลยจ้าบุย่างเน่าจ้า
อีหยังอีกบาทนี่พออบี้ทักทายพออบี้และอาจารย์ปอง
ครับผม
สบายดีเจ้าปอ
ครับผม
คือไปแต่แซ่บสบายนี่
อืม
อืม
ให้กินแล้วเนี่ยเป็นหยัง
เอาใจมาใจมา
ฮะ
ใจมา
ทักเอาสิจ่ายอยู่ดอกบ่เช่นดอกนะคือแต่จากนั้นมันคือได้เฮ็ดมาขายลูกชิ้นลูกชิ้นก็มีบ่ดิ
มีครับ
นี่ครับผม
ลูกชิ้นก็มีครับ
ฮะ
ลูกชิ้นก็มีครับ
ปุ้ยคือมาตรฐานในบ้านนี่
เอ้ย
เอาเงินใส่มาเฮ็ดดิ
ฮะ
พี่พ่อ
ฮะ
เงินเงินถ้าปล่อยปีไป
ฮะ
เงินปีไปเงินพันพอเงินพันไม่พอ
เงินพัน
เงิน
เงินพันนี่หยัง
ก็ปล่อยก็พามันปีปีใหม่มันพันไหม
โอ้ยกูบ่เข้าใจจะมาหยังดอก
ยังก่อนเอาแต่
อิหยังจัดป่อง
โอ้เงินพันที่ว่าพ่อให้ปีใหม่ครับเพิ่นเก็บไว้เขาลงทุนมื้อนี้
โอ้เอ้า บักหลาน่ะใส่ซะบ่
ครับ
ไม่
เพิ่นได้มาลงทุนขายปลาหมึกครับ
แต่ว่า เงินพ่อเอาให้มันปะเออ
ครับ
กูกินฟรีได้สันเฮ้
กระจายผักไว้นี่เนี่ย
การลงทุนเนี่ยมันเป็นการลงทุนได้
เอาลงทุนก็สิไปยังเงินข่อยตัวให้มันแหม
บ่ได้
ก็ก็ให้ค่าตัวเนาะเก็บไว้กัน
เอา
เอ้ยพ่อ
ตัว
ฮะ
แฟนพ่อค่าตัว
เอาก็พ่อให้พี่พี่พ่อก็กินฟรีเดี๋ยวตัวเนาะ
มาได้วะ
เนี่ยเอาเมื่อกว่าอยู่ล่ะ
บ่ได้
ให้กินแน่กินแน่
สิบบาทสิบบาทสิบบาท
เออไม่
ฮะไม่ละจักบาทนี่
ห้าบาทพ่อ
ไม่ละหาสองไม่จักบาท
เอาเอาเบิ่งพวก
พ่อพี่
สองไม่จักบาท
สิบบาท
เออสามไม่
สิบห้า
สี่ไม่
เจ้า
ห้าไม่
ฮะ
ห้าไม่เอากินกินบ่ออกกูกินก่อนเอาแน่จะสุกกูออกที่เรา
หาไม่ใช่ก่อน
เอาไปเจ้า
ฮะหาไม่เศร้าเอากูมักอยู่มา
โอ้เอาหาไม่เจ้า
เอาวะ
โอ้ย
บ่รู้กันยังกับกูเนี่ย
อุ้ยมันเป็นแต่เสียบบาทนี่เอาเงินพ่อให้แตะปีใหม่พุ่นบ่
ครับ
บักลาไม่ได้ใส่บักลาฝากไว้ให้ไป
จับมาครับผม
อีนี่สมบัติจันป่อง
แม่นครับ
เจ้ากลับมาบอกขอเลยสิ
เอาไว้บ่บ่เลยครับ
เอ
ผมก็คือจะหาหารายได้เสริมก็ได้เอามาลงทุนขายปลาหมึกนี่แหละครับแม่นครับ
อ เตี้ย เออ ครับผม อืมอุ้ยสุกแล้วไปแล้วนี่
ถูกแล้วครับ
ป๊าดเอามากินแล้วซิมนะ
โอ้โห
ให้ซิมนะจะได้ดอกว่ากูจะเตะปลาข้าอยู่อย่างนี้
เอาเอา
พี่พี่บอกสิบบาทบอกสิบบาทป่ะ
เนี่ย มึงเป็นบ้าจะจะมาท่าแป้งหาขาวตะกี้ก็มาท่าฮะ
พอแล้ววะ
อุ้ยโดนเดือนเทื่อท่าแป้งกันนะไปแต่เบิ้งตัวละลูกฮะ
เอาวะ
มันมันท่าหรือมึงอาบเอาตัวนี้
แล้ว
ฮะ
อาบเอาอะ
เตี้ย
ครับผม
อืมอุ้ยมึงเห็นเสียงเพียวแล้วไปคุณเสียงเพียวหน่อยยังมากละคุณตามตามมาละ ขายละบาทก็ไม่เนี่ยเอาเมื่อกี้ห้องมาได้ก็ได้ยินก็มึงยังเกาะย่างกูกี่
บุ
ฮะ
บุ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 ย่างเน่าจ้า
อิหยังเกาะ
บุย่างเน่าจ้า
ยัง
อิหยังเกาะ
บุย่างเน่าจ้า
หมึกย่างกันเน่าจ้ากูบ่กินแม่งหรอกว่าสามหมึกย่างกันเน่าจ้ามาได้มา
หมึกย่างสดๆจ้าเดี๋ยวจะ
หมึกย่างสดๆตัวเน่าแม่งไหน
ขายโอ้ยบ่ได้ขายน้อง
ฮะ หมึกย่างสดๆตัวจังไหนจังว่าจังสั่นมานี่แม่
โอ้ย
อิหยังเกาะ <laughs> ฮะ
มาจ้าบุย่างเน่าจ้า
เอางี้บี้ถามว่าเราเล่าเล่าเล่าเนี่ยพ่อว่ามึงบอกไทยรู้ไหม
เอา
หันมาภาษาปากกลางดูเอาพูดสิหันมาดู
หมานะมึงอยากเน่า
ฮะ
ฮะ
พ่อพ่อ
อะไรนะ
หมาน้ำโอ้ย
ฮะ
หมาน้ำมึงอยากเน่า
มึงอย่างนั้นนะมึงพูดภาษาสุพรรณบุรีอยู่นะ
เออว่าเลย
โอ้ย
ไปไกลแล้ว
ว่ามันพอแล้วตัวเอาขึ้นมาเอา
เอาขึ้นนะครับทุกแล้วครับ
ครับผมสุกแล้วครับผมโอ้โห รสชาติและสีสันได้เลยนะฮะบรรยากาศตอนนี้ครับผมเฮียป่องนะครับ ผมก็นะครับกำลังจะเอาหมึกขึ้นนะฮะ
ครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับหมึกย่างนะเน่าจ้า
หมึกย่างสดๆจ้าเว้ยหมึกย่างสดๆใช่ละ
ฮะ ห่วยพีเตอร์สวัสดี เจ้ามาดังตัวย่ำได้หวัดดีเจ้าย่ำวัดคุณบ่ยังไม่ได้ใส่
ที่บ้านครับ
อันตรายบ้าน
ครับ
โอ้ยแฟนคลับถามหาว่าสัน
โอ้ยขอตัวแล้วพี่น้องครับ
ไปใส่หมู่บ้านนี่ เขาพากันเฮ็ดแกงผักกี่เล็กเขาปีนต้นผักกี่เล็กสูงกว่าสันก็ถามเจ้า
เมา
เมา
ครับ
เบิดปี ยังมาแรงสีจะไปใส่แม่พอพี่นักเรียนแล้วไปหาถ่ายคลิปแต่พี่น้องเบิ่งฮะ
ครับผม
หาถ่ายเอฟซีดู
สวัสดีครับ
เออไปเอาไปออดมาประสันนั่นนี่หมึกย่างก็น่ากินมาหมึกนี่กินแม่กินแม่ เออ
พ่อครับ
ฮะ
พ่อไม่ได้สิบบาทพ่อได้สิบบาทคนเดียวพ่อเลย
ฮะไม่ยังเกาะ
นี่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 พ่อว่าสิบบาทพ่อว่าสิบบาทพ่อเนี่ย
โอ้ยกูบ่เข้าใจมึงบอกบี้
ยังกูจะซ่าจะซ่าพี่ใจเย็น
พ่อ บี้บี้ไม่ได้สิบบาทไปที่บ่
ฮะ
พ่อกินไม่ได้สิบบาท
มึงขายหามึงกูกินไม่ได้สิบมึงจะถือตีนกูอยู่นี่แล้ว
อ้าว
ให้พอผู้เดียวใหม่แล้วเสียผู้อื่นใหม่
เอ๊ะ
เตี้ย
ละฮะ
เอ๊ะ
โอ้
มึงเห็นว่ากูจะชะร้านมึงไหนนี่
เอาดีๆลูกค้าเขาจะมั่งร้านเขาแหละ
โอ้ย
เอาดีๆเอาดีพี่พี่
จังไหนจังจะมาขายกูผู้เดียวมาแล้วสิบบ่นี่แม่เบิ้งกูจะซิมมึงนี่
เออ
อยา
สิบบาทสิบบาท
ที่บาย
สิบบาทสิบบาทเนี่ยพ่อสิบบาทพ่อ
โอ้ย นี่หยังนี่
สิบบาทแต่ละ
เสียใจดอกกูจะใจดอกกูขี่ออกกูสิใจให้ดอกห่วยอุ้ย
ไปเลยจะพ่อ
จัดปองจะจะปั้นน้ำจิ้มเองมาเนี่ย
แน่นครับ
ปอดปีเตอร์ไม่เป็นปีเตอร์อยากกินคนขายนั่น
เอาคนขายกันที่หมดเลย
ห่วย
มันก็รุดส่วนนี้
มามามาขอบคุณครับ
บอกลากินรถนี่มาป้อนกูป้อนกูให้ว่ากูจ้าใครหรอบ่
ตั้งท่าปวด
อือ มมันจะเปิดร้านมั้ยเนี่ยจะม่วงเนี่ยจันปอง
ฮะเปิดร้านตั้งแต่เช้านะครับ
ได้ขายใหม่หรอไป
เออ
หาอบผลมึงไง
กำลังอายไม่แรกอยู่แล้ว
ไม่แรกนี่กูหมดใจแล้วกูแหกหมาเลยบ่นี่
แม่น กำลังอายแต่ไม่แรก
ที่นี่ตี
แม่นครับ
จะเปิดร้านทับของออบี้เรียนบ้านหน่อยตี
แม่นครับ
ทางนี้เบิดลงทุนเบิดเบิดจะบาทเลยมั้ยเนี่ย
โอ้ยมันไปพัดหมดแล้ว
เป็นพัน
ครับไปพัดอยู่ว่าอายให้ละ
ตี
แม่นครับ มันเบิดมันเบิดย้อนหยังนะครับ
พัก มันยัง
กินเองมึงคิดหรอ
ตีอืมงุนหลายเอาอย่างก่อนเนี่ยลูกสิ้นบ่
ย่างลูกชิ้นครับบัดนี้
เอาเบิ่งดูนี่เด้อนับไปเด้อความไม่แรกอีกเด้อ
จะบาทเลยพี่
สิบบาท
สิบบาท
มันจะบ่ได้กินย้อนพออบี้บ่ล่ะปีเตอร์ก็นั่งยุกเดียวบ่เนี่ยเอามาพี่เอามายกไก่เดียวนี่เอฟซีก็ถามหาน่ะแซ่บบ่ลูกสิ้นเนี่ย
ฮะ
อืม
มายักบาทดิ
อันนี้ก็
ปัญหาพ่อ
ไม่ได้หากันครับ
สองไม้ยักบาท
สิบบาท
สามไม้
สิบห้า
สี่ไม้
เท่า
ห้าไม้
ร้อย
ต่อยพร้อมอยู่ก็บอกกินแมวดอก <laughs> โอ้ยใส่เอามาย่ามึงดูลูกศิษย์ไม่จังไม่ตกตกใจนะนะลูกศิษย์เนื้อมาสิมึงดูพี่น้องโอ้ย
ลง
<coughs> ลูกศิษย์เนื้อนี่ไหมเปิดฝาด้วยพ่อข้า
อ้าวเปิด
อื้อหือพี่น้องครับลูกศิษย์ครับผม อันนี้ย่างโอ้นอนตัวนี้ใส่กินน้ำจิ้มมึงดูพี่น้องมาครับได้อมากินลูกศิษย์น้ำขังครับผม อือหืออืมพี่น้องครับ มาอุดหนุนพอบี้ได้ครับผม ผักเน่าๆก็ผักสดๆครับผม
ฟังหน่อย
อื้อหือพี่น้องครับ ผักครับผม อืมเจ๋วแต่ว่าสองมือบ่เนาะ
อืมโอ้ย
อืม
ได้ครับได้ได้
เจ้าคือบ่อ้ายประชาสัมพันธ์ให้ก่อนจังเฮ็ด
นะ
เฮ็ดจังได๋จะมาปรึกษาอ้ายปรึกษากันสองคนเด้อซะบ่
ไม่นครับโอ้ยเห็นไอ้ายพักผ่อนเนาะก็เลยอยากไปอืมอยากกับไอ้าย
อ่ะก็สิพาทางสวัสดิ์ให้ดอกว่าน้องนุ่งเสียขายลูกศิษย์จะบอกเอฟซีมาสื่อซอย
ครับ
กลับมาว่าจังได
ไปทางไหนพี่
เอาห้องลูกเพื่อลูกค้ามา
อ้าว
มาจ้า มาจ้าไม่ได้มาจ้ามาเลยจ้า มาเลยจ้า
โอ้ย กูเหมือนมึงในพอคากันเลย
เอายังกว่าน้อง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 
อันนี้ลูกศิษย์แมวป่ะเนี่ย
ลูกอันนี้ลูกชิ้นเอ็นครับ อันนี้ลูกชิ้นปลาครับ
อ๋อ
เอ็นปลาครับผม
เอ็นปลา
พ่อกินยังไงแล้วเมื่อกี้เนี่ยสองกันเนาะ
จ้าได้ผม
ปีเตอร์เบียงเงินกระเป๋ามาสิบบาท อืม เขาว่ากวงดอกเบี้ยมึงนำท่านกูเด้อ
เออ
อืม
สายสายตาเรื่องไหนเด้อ
หนึ่ง
อืม
วีเด้อ
หนึ่งสองสามสี่ห้าแล้ว
มึงจะนับหน่วยละหามันดิกินหน่วยห่วย ไม่ละหาบาทนึงเนี่ย
หน่วยละห้าบาทไป
ไม่นึงไม่ซีน้องแต่กูกินกูซ่าบาทสิไม่นึงมึงตีกูจะถือตีนมึงไหนห่วยไม่ตั้งใจขายนี่ลูกค้าจะมานานเร็ว
มาจ้าเพื่อนเราจ้ามาแล้วจ้า
อืมลูกชิ้น
แก้ว
ลูกชิ้นสดสดๆว่ะ
ครับผม
อืม
อือหือ
นี่คือร้านของผอบี้นะครับพี่น้องครับ
ครับผม
ผ่านไปวันมานาวัดว่างเว้งครับผมหกทุ่มซื้ออะไรครับผม
หนาว หนาววัน
หมาก็จะทำแล้วครับผม เราขายท่านได้ครับผม กับหมึกย่างนี่ก็
ข้างนอกเลย
เหมือนกันนะ <laughs> โอ้ยคุณนี่ก็เราอยากท้องกูเสียพี่น้องอยากกินนะครับได้ยานท้องเสีย
หมดยังเนาะ
เฮ้ยหยอกเด้อพ่อพ่อหยอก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 พ่อสดสด
ฮะ ก็หยอกดิ
สดครับผม
กันปอง
ครับ
เครื่องจะได้ทุนขึ้นหมดละ
อ่ะคือว่าสิได้ทุนบ่สงสัยสิบ่ครับ
อืม เปลี่ยนก็บ่ได้
ฮะโอ้ยอ้ายกินเบิดเนาะ
ยังก็บ่ได้ ห่วยวางสั่นหลาย
โอ้ย
แล้วเราจัดปอเฮ้ยเฮ้ยนี่เดี๋ยวเอาสิบบาทเอาไป
เออเอา เอาพี่รับตังค์เออลูกค้าละ
ของปีเตอร์นี่
ลูกค้าได้เลยอะ
กินฟรีไป
เอา
เอากูกระจายมึงสิบบาทมึงจะกูร้อยหนึ่งบุตรเตี้ย
เอา
สิบห้ามีเจอสิบห้าแล้ว
ห่วย นะ
เนี่ยเพื่อนปีเตอร์
สิบห้าบอกเอาไปอีกห้าบาทปีเตอร์ เจ้ากินทำไมเมื่อกี้เนี่ยไม่ดึงเอามาอีกห้าบาท
โอ้มันก็อะไรครบแต่ว่า
โอ้มึงอะไรกูทุกบาทแล้วตัวนี้ก็แต่เอาไปร้อยมานั่นสิเมามันนี่
โอเค
โอเค
บอกกูเมาสิบบาทนี่อีกเก้าสิบกูจกไปให้ปีเตอร์ถอนห่วยเยี่ยว มาเด้อ FC ครับผม
ครับผม
มาอ่าอันอันนี้ส่งทั้งยุโรปเลยป่ะครับผมส่งให้พ่ออป่ะบอกพ่ออเหมาไว้เร็ว
มาผม
บอกอาเคียนมาเสียดเหมาซอยนะ
มาเลยครับผม
เออบอกกันอ่าอืมป้าป้าลำเทียนพร้อมเหมาซอยเนี่ย
มาครับ มาเลยครับผม
อืม ครับผม
ครับผม
มาเหมาช่วยหน่อยเร็ว
มาครับ
บอกป้าสมใจด้วยมาเหมาช่วยหน่อยเร็ว
ป้าครับผู้ชายครับบีบมากครับผมบีบมากนะครับผม
โอ้บินมากี่ลูกศิลนี่
เอ่อ
มึงจะมาขายดีอันดับโลกมันจริงเขาบินมาไกลปานนั้นเฮ้ยพ่อโอ้ยเงือดไหล
บีบมากนะครับผม
อ่าจวดพี่น้องจวดจวดตลาดรวยๆบักละตั้งใจลูกตั้งใจ ขอบคุณครับ
เอาครับผม
อย่าบังบ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
เดี๋ยวมาเส้นไหมนะครับเด้อ
ฮะมาซื้อไหมมาซื้อไหม
เสียมาเส้นบ่ได้มาซื้อ
รถทำดาบ
โอ้
เส้นบ่เป็นซื้อ เส้น
จะเถียงกันจะเถียงกัน
กูบอกว่ากูจะซื้อซ้ำกูลูกเฮ้ยพ่อว่าพ่อจะมาเส้น ไม่ยังเหรอนี่บ่
ครับ
เอาขวดน้อยนะสองขวดบ่เกี่ยวกับลูกศิษย์
ห้างขายลูกชิ้นมันไม่ห้างขวดน้อย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับผม
ตั้งใจขายของ